สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ ก็พาทุกท่าน มา ชมการเลี้ยงวัวนะคะ ซึ่งวัวที่คอกก็เป็นวัว ลูกผสมนะคะ ลูกกระทบระหว่าง แม่ ไทยพื้นบ้านนะคะ ซึ่งไทยพื้นบ้าน แม่ดั้งเดิมก็ปล่อยออกไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือที่เป็นลูกผสมนะคะ ที่เราเลี้ยง กันอยู่บริเวณรอบๆบ้านนะคะ หลายๆคนก็ถามเข้ามาว่า เลี้ยงวัวยังไงถึง ถึงเชื่อง แล้วก็ มีสุขภาพดีแบบนี้นะคะ ทุกท่านจะเห็นจากคลิปที่ผ่านๆมานะคะ ก็วัวของเราทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถจับได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีบางคนทักเข้ามาถามอีกนะคะว่า วัวที่คอกเนี่ย แม้แต่เจ้าของยังไม่ให้จับยังไม่ให้ยังเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะ แต่ วัวที่คอกเราก็สามารถจับแล้วก็ เข้าใกล้ได้ทุกตัวนะคะ แล้วก็ไม่มีตัวไหนที่ดุนะคะ อันนี้ก็เอามา ปล่อยให้กินหญ้าเพิ่งปล่อยออกจากบริเวณ บริเวณที่ เรา ให้เขาอยู่ในช่วงเช้านะคะเพิ่งปล่อยออกมาให้เดินหากินตาม ตามอิริยาบถของเขานะคะ ซึ่งก็อยู่บริเวณรอบๆบ้านนี้เองนะคะ ก็ให้หากินแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะอิ่มตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแหละนะคะ ในในช่วงนี้ก็คือพอดีฟางที่คอกหมดพอดีนะคะ ไม่มีฟางเสริมให้ ก็ให้เขากินหญ้าตามธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ ก็หากินหญ้าตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ แต่ที่เราเน้น แล้วก็ให้ความสำคัญเป็น อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของน้ำนะคะ เรื่องของการให้กินน้ำเพราะว่า จะจัดให้เขาได้กินน้ำที่สะอาดแล้วก็ ใหม่ นะคะสะสะอาดใหม่แล้วก็ล้างภาชนะที่ใส่น้ำให้วัวกินสะอาดสะอ้านเสมอนะคะ ซึ่งเรา ทุกคนที่อยู่ในบ้านนะคะ ก็จะคำนึงถึงเรื่องนี้เป็นสำคัญเลย เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ คุณยายนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ พิถีพิถันมากเรื่องของการเอาน้ำให้วัวกินเนี่ย คุณยายจะใส่ใจมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อเรียกได้ว่าทุกคนต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะทีนี้ก็เลยเป็นเป็น รูปแบบที่เราปฏิบัติมานะคะ อ่ะก็ให้ท่านผู้ชมชมนะคะ ก็จะมีหลากหลาย วัวหลากหลายลักษณะนะคะ หลากหลายลักษณะจะค่อนข้างไปทางวัวบ้านๆบ้าง ค่อนข้างไปทางวัว ลูกผสมบ้าง ค่อนข้างไปทางวัวเนื้อบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งผสม บีฟชาโลเล่นะคะ แต่ว่าบางตัวก็ออกมา ไม่ได้เหมือนพ่อพันธุ์ซะทีเดียวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ พื้นที่ที่เขากิน เดินกินแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ชมกันไปเรื่อยๆเนาะ ช่วงนี้ ได้ข่าวว่า มันก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวลือหรือว่ามันเป็นกระแสหรือว่ามันเป็นการ การอ่า เอ่อมันเป็นการที่เขาปั่นราคาเนาะท่านผู้ชมไม่ทราบเลยบางคนก็บอกว่าเนี่ยมีคนมาให้ตัวละสี่ห้าหมื่นอันนี้ก็ไม่ไม่ทราบจริงๆนะคะไม่ทราบจริงๆแต่ แต่เห็นหลายๆคนก็บอกว่าก็ราคาไม่ได้ไม่ได้ขยับขึ้นเลยนะคะราคาไม่ได้ขยับขึ้นเลย แล้ว เอ่อ ทำยังไงเวลาที่พ่อค้ามาแล้วก็มาติวัวเรานู่นนี่นั่นอ่าติอย่างงุ้นอย่างนี้ ถ้าวัวเราอ้วนดีแล้วก็ติว่าเอ้ยขาเล็กติว่า หางอ่ามีตำหนินะติว่าหูยาวไปหน่อยอะไรอย่างนี้ทั้งทั้งที่วัวอ้วนนะคะแต่พอเวลาซื้อบอกว่าซื้อวัวกิโลอ่าแต่พอ พอที่จะซื้อวัวเราจริงๆก็ติลักษณะของวัวนู่นนี่นั่นนะคะเราจะมีวิธีการรับมือยังไงนะคะในฐานะที่เราเป็นผู้เลี้ยงนะคะ ก็จาก จากประสบการณ์แล้วก็ ที่พ่อค้าเข้ามาดูหน้าคอกนะคะเข้ามาดูที่คอกนะคะเราก็ ถ้าท่านผู้ชมนะคะง่ายๆเลยหลักการง่ายๆไม่ต้องไม่ต้อง ไปคิดอะไรเยอะนะคะเราเลี้ยงแบบบ้านๆของเราแบบนี้ทีเนี้ยถามว่าถ้าเขามากดราคาเรา จนเกิน จนเกินกว่าเหตุเราก็ไม่ขายแค่นั้นค่ะเราก็ไม่ขายแต่ถ้าเขามาให้ราคาแล้ว เราต่ออ่าต่อรองราคากันบวกลบนิดหน่อยเราพอใจก็ปล่อยมีแค่นั้นเองค่ะ อย่าไปที่จะ เขาไม่ได้ซื้อเราแค่ วันเดียวนะคะแล้วก็ไม่ได้มีพ่อค้าแค่คนเดียวดังนั้น การที่เขามาติวัวเราเนี่ย อ่ามาติมา อ่าวิพากษ์วิจารณ์วัวเราต่างๆนานาว่าเป็นวัวอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยราคาไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอย่าเพิ่งไป ใจอ่อนยอมขายอย่าไปเชื่อเขานะคะอย่าไปเชื่อเพราะว่าการที่ก็ต้องเข้าใจว่าลักษณะงานของเขาก็คือซื้อได้ถูกแล้วก็ไปขายแพงนะคะซื้อได้ถูกแล้วก็ไปขายแพงแต่ถ้า แต่ถ้าเรา เราเอ่อเรียกได้ว่า เราจำเป็นหรือว่า หรือว่ามีความต้องการที่จะขายณตอนนั้นนะคะ เราก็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 คุยกับเขาค่ะนะคะวิธีการก็คือคุยว่า อ่าถ้าเขาบอกว่าวัวช่วงนี้มันราคาไม่ดีเนี่ยลักษณะวัวก็เป็นแบบนี้ แต่ทั้งที่เขามาซื้อวัวเราเนี่ยซื้อเป็นวัวกิโลอ่า ถ้าเขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวผมซื้อไปเลี้ยงต่อ โอเคเขาติลักษณะวัวเรา อันนี้เราเราไม่เถียงนะคะ แต่ถ้าเขาบอกว่าเราอ่ะเขามาซื้อวัวเราเป็นเป็นวัวกิโลอ่ะไปชั่งชั่งกิโลเนี่ยกิโลละไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ติไปถึงขาไปถึงเล็บงอบ้างอ่าวัวลักษณะนี้ขายไม่ได้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ราคาไม่ดีนะคะ เราก็ ลองหาเจ้าอื่นนะคะ ลองหาเจ้าอื่น เพื่อที่จะเปรียบเทียบราคาแล้วก็ ความเป็นไปได้ที่เราจะ ปล่อยวัวได้ราคาที่เป็นที่น่าพอใจ ไปกันได้ทั้งฝั่งพ่อค้าแล้วก็ฝั่งเรานะคะ บางทีเราก็อย่าอย่าที่จะยึดยึดราคาของเราจนเกินไปนะคะ เพราะว่าบางทีก็ต้องเข้าใจพ่อค้าเขาด้วยนะคะ คือเขาไปต่อไม่ได้ เขาก็ซื้อเราไม่ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็คือเอาระหว่างจุดกึ่งกลาง หรือมันจะเยื้องไปเกินกึ่งกลางนิดนึง ก็ก็ ก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นการที่เรา ช่วยเหลือหรือไม่ก็ เอ่อเป็นการที่ ขายโดย โดยโดย โดยอะไรล่ะโดยที่ เรา เราพอใจแล้วก็พ่อค้าก็ไปต่อได้อย่างเงี้ยมันก็จะโอเคเกิดความแฮปปี้นะคะ แต่ว่าถ้าเขากดเราจนเกินไปกดจน จนแทบว่าให้ฟรีๆเหมือนแทบกับให้เปล่าไปเลยอย่างเงี้ยมันก็ก็ไม่คุ้มกันนะคะ เราก็อย่าเพิ่งปล่อยนะ ค่ะในส่วนของราคาวัวจะถูกหรือจะแพงยังไงนะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยง แบบที่ลดต้นทุนนะคะ ยังไงเราก็ได้กำไร ทาง ช่องจะบอกไว้เสมอว่าลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด แล้วเราจะมีกำไรในการเลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เลี้ยงวัวอย่างมีความสุขด้วยนะคะ แต่ถ้าเราเลี้ยงเมื่อไหร่ที่เราเลี้ยงวัวแล้ว มันเพิ่มต้นทุน แล้วราคาวัวยังเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อนั้นคือเราขาดทุนทันทีนะคะ ก็ฝากทุกท่านที่เลี้ยงวัวนะคะ ถ้า เรามีความจำเป็นที่จะต้องปล่อยนะคะ ก็อย่าเพิ่งปล่อยให้แค่กับพ่อค้าคนเดียว เราต้องดูหลาย ๆ หลาย ๆ คนให้เขามาดูก่อนนะคะ มาดูก่อนแล้วเราเปรียบเทียบราคา แล้วก็ถ้าคนไหนพอคุยกันได้อ่าอย่าไม่กดเราจนเกินไป เราก็ปล่อยให้เขานะคะ เราก็ปล่อยให้เขาได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการปล่อยวัวที่ทั้งคน คนเลี้ยงแล้วก็คนซื้อนะคะ สามารถ เขาเรียกว่าคนเลี้ยงและคนซื้อแฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายนะคะ เพราะเราก็อย่าลืมว่าบางทีเขาเขามาซื้อเรานะคะ โอเคแหละเขาไปได้เขาไปต่อเขาไปได้กำไร นะคะเขาไปได้กำไรก็จริงนะคะแต่กว่าเขาจะอ่าเขาค่าน้ำมันเขามารับมาส่งอันนี้เราก็ก็เห็นใจเหมือนกันนะคะบางทีเราก็ไม่ได้ไม่ได้จะหวัง เอากำไรฝั่งเราเพียงอย่างเดียวนะคะเขาก็ไปต่อได้เขาได้กำไรอ่าโอเคมันก็เขาเรียกว่าเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะเราเลี้ยงเขามาเอาไปอ่าปล่อยให้เราอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็น เป็นวิธีการที่ที่หลายๆคอกนะคะบางทีก็ประสบพบเจอบางคอกก็โดนกดราคาจนจนแทบ แทบไม่ไม่มีอะไรเลยนะคะแต่ก็จำเป็นต้องยอมขายนะคะเนื่องจากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดังนั้นก็ฝากทุกท่านนะคะวิธีการที่จะ เลี้ยงวัวเลี้ยงยังไงนะคะเลี้ยงยังไงให้เราเกิด เกิดกำไรแล้วก็ลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะคะกำไรมันก็อยู่มันไม่ใช่เฉพาะที่ตัววัวอย่างเดียวนะคะกำไรมันตั้งแต่ตั้งแต่เราเริ่มเลี้ยงนะคะขี้วัวเนี่ยสามารถทำกำไรได้ปีหนึ่งเนี่ย หลายหมื่นนะคะถ้าวัวเป็นสิบกว่าตัวยี่สิบสามสิบตัวเนี่ยได้หลายหมื่นนะคะโดยเฉพาะ การที่เอาขี้วัวเนี่ยมาทำปุ๋ยหมักนะคะมาทำปุ๋ยหมักเนี่ยจะเพิ่มมูลค่าแล้วก็กำไรจากตรงนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมนะคะเราอย่าไปเอากำไรจากตัววัวแค่อย่างเดียวนะคะเพราะมูลวัวเนี่ยก็สามารถทำกำไรแล้วก็สร้างอาชีพเขาเรียกว่าอ่าเป็น เป็นค่าครองชีพให้กับครัวเรือนได้เลยนะคะเป็นค่าครองชีพให้กับครัวเรือนได้เลยดังนั้นก็ลองปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็ลองปรับ บริบทของการ จัดการ ให้ให้ให้เกิดผลกำไรกับเรามากที่สุดทีนี้ผลกำไรมันไม่ได้มองว่า มันจะมีมูลค่ามหาศาลนะคะทีนี้ผลกำไรก็คือเราอยู่ได้นะคะวัวเลี้ยงเราในขณะที่เขายังอยู่นะคะ ยังยังอยู่กับเราอ่าเขาก็เลี้ยงเราได้อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นการการเลี้ยงที่ที่สามารถ ตอบโจทย์อ่าตอบโจทย์ในราคาวัวที่ตกต่ำแบบนี้นะคะที่คอกก็พยายามที่จะจะ ทำตรงนี้ให้ออกมาได้ได้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะก็ฝากทุกท่านนะคะ ปัจจัยหลายๆอย่างนะคะมันมีผลกระทบต่อชาวเลี้ยงวัวอย่างเราๆนะคะทีนี้ทำยังไงเราจะจัดการกับปัจจัยที่มัน ผันแปรแบบนี้อ่าผันแปรแบบนี้เราไม่สามารถควบคุมได้ก็ลองปรับประยุกต์ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ อ่าฝากกดไลค์กดติดตาม กดคอมเมนต์อ่า แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ